ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล กราบสวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งนะครับวันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีให้แฟนๆหงส์แดงได้ติดตามกันหลายข่าวเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นข่าวอัปเดตจากทางต่างประเทศทั้งหมดเลยนะฮะวันนี้หัวข้อข่าวนะครับมีแต่เดือดๆทั้งนั้นนะครับห้ามพลาดจริงๆนะครับอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวแล้ว โลกโซเชียลมีเดียนะครับแห่แชร์ภาพมอยเซ่ไกเซโดนั่งมองลิเวอร์พูลฉลองแชมป์อย่างสิ้นหวังเหมือนกับกำลังคิดว่าตัวเองนั้นได้ทำเรื่องผิดพลาดไปแล้ว เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวเศร้านะฮะล่าสุดเปเปลินเดอร์นะครับกำลังเจรจากับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเพื่อที่จะย้ายไปคุมทัพอาแจกอัมสเตอร์ดัมในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้ถึงข่าวต้องแยกย้าย ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับโอ้โหเควินเคโลเฮอร์นะฮะกำลังเจรจากับทางด้านของสโมสรเชลติกนะครับที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมแล้วล่าสุดเจมส์เพียร์สก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมขายเควินเคโลเฮอร์ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากได้ค่าตัว30ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าค่าตัวพุ่งขึ้นไปนะฮะหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในตอนที่อลิซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ถือว่า win-win ทั้งสองฝ่ายนะฮะ หลังจากนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่แล้วฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเชียร์ลิเวอร์พูลกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเราไปรับชมข่าวเช้า ตี 5ของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ได้เลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้นะฮะ โซเชียลมีเดียได้แห่แชร์ภาพมอยเซ่ไกเซโดนั่งมองลิเวอร์พูลฉลองแชมป์อย่างสิ้นหวังเหมือนกับกำลังคิดว่าตัวเองนั้นได้ทำเรื่องที่ผิดพลาดไปแล้ว เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับกลายเป็นภาพไวรัลล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบน Twitter สื่อโซเชียลมีเดียดังเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อมีการแชร์ภาพล่าสุดของมอยเซ่ไกเซโดกองกลางตัวรับจากสโมสรเชลซีเจ้าของค่าตัวสถิติสูงที่สุดบนเกาะอังกฤษนะครับที่115ล้านปอนด์โดยภาพดังกล่าวนั้นเป็นการแชร์ภาพที่ตัวของมอยเซ่ไกเซโด นั่งมองที่เจอร์เก้นคล็อปและนักเตะลิเวอร์พูลร่วมกันแสดงความยินดีกับการคว้าแชมป์คาราบาวครับหลังจากลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเชลซีไปได้1-0นะครับและคว้าแชมป์คาราบาวครับสมัยที่10ไปครอบครองได้เป็นผลสำเร็จโดยภาพดังกล่าวนะครับแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของมอยเซ่ไกเซโดได้เป็นอย่างดีนะครับและมันอาจจะสื่อถึงว่าตัวของคนนั้นอาจจะกำลังคิดว่าได้ตัดสินใจ ในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว และการที่ปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งที่ลิเวอร์พูลนะครับสามารถปิดดีลตัวเขาเข้าสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็กำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามมาหลอกหลอนตัวเขาในทันที เพราะถ้าหากวันนั้นมอยเซกาเซโดตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลแล้วก็เขาก็อาจจะได้ฉลองการคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลไปแล้ว และก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้นยังไม่น่าจะหยุดอยู่ที่แชมป์คาราบาวคัพแค่ใบเดียวเท่านั้น และเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์รายการอื่นๆเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมได้อย่างแน่นอน และการตัดสินใจไม่เลือกย้ายซบลิเวอร์พูลของมอยเซไกเซโดนั่นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ และแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็เชื่อว่ามอยเซไกเซโดนั้นเลือกเงินมากกว่าเลือกการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเอง ทางด้านของปีเตอร์คลูดี้นะฮะผู้บรรยายการถ่ายทอดสดในเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีทางช่องสกายสปอร์ตนะฮะก็ได้พูดถึงภาพของมอยเซไกเซโดหลังจบเกมการแข่งขันในนัดนี้ ที่สิ้นสุดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่ามอยเซไกเซโดนั้นหมดอาลัยตายอยากเป็นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเจนและตัวของมอยเซไกเซโดนั้นกำลังรู้สึกว่าเขากำลังตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่ยอมเลือกลิเวอร์พูลใช่มอยเซไกเซโดรู้สึกแบบนั้นเหมือนกับคนพ่ายแพ้ทั่วไปที่อาจจะคิดฟุ้งซ่านกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาความพ่ายแพ้ของเชลซีนั้นทำให้มอยเซไกเซโดสิ้นหวังมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะมอยเซไกเซโดเคยมีโอกาสที่ดีกับลิเวอร์พูลแล้วแต่ตัวของเขานั้นกลับเลือกย้ายซบเชลซีที่ให้ค่าเหนื่อยมากกว่ารวมไปถึงทางด้านของโรเมโอลาเวียที่ปฏิเสธลิเวอร์พูลและกำลังประสบชะตากรรมเดียวกันกับมอยเซไกเซโดโดยผู้บรรยายรายนี้ก็ได้ทิ้งเอาไว้ด้วยกันว่าความคิดของมอยเซไกเซโดนั้นเขาเลือกเงินมากกว่าที่จะเลือกความสำเร็จและมันก็สมควรแล้วล่ะครับที่ตัวของคนนั้นจะต้องยอมรับกับสิ่งที่ได้เลือกให้กับตัวเองในวันนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับกรณีของมอยเซไกเซโดว่าเขาตัดสินใจเลือกย้ายผิดทีมหรือเปล่าล่ะครับ ภาพก็เห็นชัดเจนนะฮะมองมาที่การฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับด่วนเจมส์เพียร์สยืนยันลิเวอร์พูลพร้อมขายเควินเคลเลเฮอร์ออกจากทีมในทันทีนะครับถ้าหากได้ค่าตัวในราคา 30 ล้านปอนด์ อัปเดตรายงานข่าวนักเตะที่เตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลล่าสุดเมื่อมีรายงานมาว่าเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ2ที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูในเกมพบกับเชลซีหลายต่อหลายครั้งในเกมในนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลนี้ได้เป็นผลสำเร็จและจากการที่เคลเลเฮอร์โชว์ฟอร์มการเซฟที่ยอดเยี่ยมในเกมดังกล่าวนะครับก็ทำให้ตอนนี้มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่างก็อยากได้ตัวผู้รักษาประตูในวัย 25 ปีรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโดยล่าสุดเป็นทางด้านของเจมส์เพียร์สสายข่าววงในของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ The Atlantic Football Podcast โดยเขากล่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่สามารถรั้งตัวให้เควินเคลเลเฮอร์อยู่ค้างแข้งกับทีมได้อีกต่อไปแล้วเพราะตัวของเขานั้นนะครับแสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าอยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับสโมสรอื่นและทางลิเวอร์พูลนั้นก็เข้าใจดีถึงความต้องการของผู้รักษาประตูชาวไอริชรายนี้เป็นอย่างมากและอาจจะไม่รั้งตัวเควินเคลเลอร์ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยทางลิเวอร์พูลนั้นตัดสินใจแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะขายเควินเคลเลอร์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้เลยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับทางลิเวอร์พูลก็ยินดีที่จะปล่อยตัวเคลเลอร์ออกจากทีมไปก็ต่อเมื่อได้ราคาค่าตัวที่ไม่กว่า30 ล้านปอนด์ แน่นอนนะครับว่าทั้งตัวผมและสื่อต่างๆคงแปลกใจมากๆถ้าหากลิเวอร์พูลยังคงพยายามรั้งตัวให้เควินเคลเลอร์อยู่ค้าแข้งกับทีมอีกต่อไปนั่นก็เพราะว่าตัวของเขานั้นต้องการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นขอเอาไว้ว่าให้อยู่ช่วยกับทีมต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลและณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นนะครับคงจะไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้วและคงต้องยอมรับในการปล่อยตัวเควินเคลเลอร์ออกจากทีมไปตามที่เคยสัญญาเอาไว้นะครับ โดยเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน15 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเควินเคลเลอร์มาแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะลิเวอร์พูลนั้นยืนยันว่าไม่ขาย และการที่การปล่อยยืมตัวออกไปนั้นก็ไม่ใช่หนทางที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะทำสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้นะครับเขามีดีกว่าที่จะย้ายแบบยืมตัวนะครับดังนั้นการปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นั่นอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับและค่าตัวจำนวน30 ล้านปอนด์นั้นก็ถือได้ว่าสมเหตุสมผล ซึ่งแน่นอนว่าผลงานในเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกเวิลด์คัพของเคลเลเฮอร์นั้นอาจจะทำให้ผู้รักษาประตูรายนี้นะฮะมีคุณค่าและคู่ควรกับค่าตัว30 ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลคงจะไม่ยอมลดราคาลงมาให้ต่ำกว่า30 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นต้องมารอดูกันว่าสโมสรใหม่ของเคลเลเฮอร์ในฤดูกาลนั้นจะเป็นสโมสรไหนกันแน่นะครับ ก็ตามเนื้อผ้านะโชว์ฟอร์มดีมากเซฟจะนี่หลายครั้งเลยแล้ว เป็นการเซฟมหัศจรรย์ด้วยนะครับเคลเลเฮอร์นิ่งนะฮะอายุน้อย30 ล้านปอนด์ไม่แพงนะครับตอนราคา10 กว่าล้านปอนด์ไม่มีใครซื้อนะฮะตอนนี้ราคาพุ่งแล้วนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะบาเยิร์นมิวนิกสนใจคว้าตัวแอนดี้โรเบอร์สันไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าในฐานะตัวแทนของอัลฟอนโซเดวีที่กำลังจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ เอาอีกแล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมจอมโฉบจริงๆมีรายงานล่าสุดนะครับที่น่าตกตะลึงเป็นอย่างมากเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับมีรายงานข่าวล่าสุดที่น่าตกตะลึงเป็นอย่างมากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อมีรายงานมาว่าทางด้านสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ทำการใส่ชื่อของแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายพลังม้าจากลิเวอร์พูลเข้ามาอยู่ในเรียกรายชื่อผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นอาจจะไม่สามารถรั้งตัวอัลฟอนโซ เดวีแบ็กซ้ายตัวเก่งจากสโมสรไบเยิร์นมิวนิกของพวกเขาให้อยู่ข้างๆกับทีมอีกต่อไปแล้วนะครับหลังมีรายงานว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังจะได้ตัวอัลฟอนโซ เดวีเข้าไปร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นี้ดังนั้นไบเยิร์นมิวนิกจึงมีความจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าวโดยเร็วที่สุดเพื่อมาแทนที่นะครับ โดยตามรายงานนี้นะฮะออกมาจากทางด้านของ Daily Mail สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษระบุว่าแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสย้ายเข้ามาแทนที่ของอัลฟอนโซ เดวีแบ็กซ้ายในวัย 23 ปีของไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลหน้าโดยกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ก็ถูกยกย่องว่าเป็นยอดแบ็กซ้ายระดับโลกอยู่ในเวลานี้แน่นอนว่าทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็ต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นระดับโลกเข้าสู่ทีมให้ได้ในทุกๆตำแหน่งถ้าหากเป็นไปได้และชื่อของแอนดี้โรเบอร์สันก็ถูกมองว่ามีความเหมาะสมที่จะก้าวเข้ามาเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ให้กับไบเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างมากในฤดูกาลหน้า โดยเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ทางไบเยิร์นมิวนิกต้องการตัวแอนดี้โรเบอร์สันเข้าสู่ทีมนั้นก็เพราะว่าทางด้านของอัลฟอนโซ เดวีแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมคนปัจจุบันนั้นนะครับกำลังจะถูกย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยเหตุผลก็เพราะว่านักเตะรายนี้ไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางไบเยิร์นมิวนิกอีกต่อไปแล้วและสัญญาของเขานั้นก็จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ฉะนั้นก็ทำให้บาเยิร์นมิวนิกไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้วนอกจากจะต้องเร่งขายเขาออกจากทีมก่อนที่จะเสียเข้าไปเมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป้าหมายของอัลฟอนโซ เดวีก็คือการย้ายไปสู่สโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและณตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการเจรจาพูดคุยไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับและก็เป็นไปได้ในทิศทางบวกกำลังที่จะปิดดีลกันได้สำเร็จโดยทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นเจ้าตัวกำลังที่จะมีอายุครบ 30 ปีในเดือนหน้านะครับและสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาก็เหลือกับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นซึ่งทางเดลิเมลก็มองว่าก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากแอนดี้โรเบอร์สันจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้นั่นก็ว่าทุกคนต่างก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีนโยบายต่อสัญญาระยะยาวกับนักเตะที่อายุเกิน 30 ปีซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อแอนดี้โรเบอร์สันหมดสัญญากับลิเวอร์พูลตัวของเขานั้นก็จะมีอายุเกือบ 32 ปีแล้วซึ่งมันก็เป็นไปไม่เลยที่ตัวของเขานั้นจะรับสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลและไม่แน่นอนนะครับว่าถ้าหากไบเยิร์นมิวนิกนั้นยื่นสัญญาระยะยาวให้กับแอนดี้โรเบอร์สันแล้วก็มันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับที่แอนดี้โรเบอร์สันจะตอบรับข้อเสนอดังกล่าว รวมไปถึงการที่ตัวของโรเบอร์สันนั้นนะฮะคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลมาได้แทบทุกถ้วยทุกรายการแล้วนะครับซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้แอนดี้โรเบอร์สันรู้สึกอิ่มตัวกับลิเวอร์พูลและก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับที่ สำคัญที่สุดก็คือการที่เจอเก้นคล็อปกำลังจะลาทีมลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งแหละก็ทำให้แอนดี้โรเบิร์ตสันอาจมองเห็นอนาคตที่ไม่แน่นอนและอาจอำลาทีมไปพร้อมกับเจอเก้นคล็อปเช่นเดียวกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและในความเป็นจริงแล้วบาเยิร์นมิวนิกนั้นยังไม่ได้มีการติดต่อมาที่แอนดี้โรเบิร์ตสันแต่อย่างใดดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะสบายใจได้กับข่าวนี้นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยติอาโก อัลคันตาร่าอาจจะหมดสิทธิ์ลงสนามตลอดทั้งฤดูกาล ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะ ฤดูกาลนี้สร้างความผิดหวังและหงุดหงิดให้กับกองกลางของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับโดยติอาโก อัลคันตาร่าจนถึงณตอนนี้เพิ่งได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บก็มาเจ็บซ้ำอีกโดยล่าสุดนะครับติอาโก อัลคันตาร่านั้นต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่สะโพกจนกระทั่งได้ลงสนามช่วงสั้นๆกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อต้นเดือนโดยเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 85 ขณะลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายแพ้ที่ลอนดอนเหนือให้กับอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามกองกลางเหล่านี้กลับได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้ออีกครั้งในเกมนั้นโดยเจอร์เก้นคล็อปบอกนะครับว่าณตอนแรกนั้นไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรง แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนะครับสถานการณ์จะเลวร้ายสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกุนซือของลิเวอร์พูลเปิดเผยในวันอังคารว่ายังไม่มีกำหนดเวลากลับมาเลยสำหรับการลงสนามอีกครั้งของติอาโก อัลคันตาร่าซึ่งอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันคล้ายกับอาการบาดเจ็บที่สะโพกที่ทำให้เขาต้องพักยาว ผมไม่รู้นะว่าเขาจะได้ลงสนามอีกไหมในฤดูกาลนี้เจอร์เก้นคล็อปกล่าว มันมีหลายอย่างที่เขาต้องทำตามคำแนะนำของแพทย์ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหมายความว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้อีกหรือไม่มันไม่ใช่เรื่องระยะสั้นนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่แน่ใจ 100% ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาการแบบเดิมหรือเปล่าแต่บริเวณที่ระบาดเจ็บนั้นมันเหมือนกัน สถานการณ์นี้อาจทำให้เกิดความกังวลว่าติอาโก อัลคันตาร่าอาจจะลงเล่นในนัดสุดท้ายกับสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันของแข้งในวัย 32 ปีกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนะครับสเตฟานบาสติก อาจเป็นกำลังเสริมให้กับลิเวอร์พูลได้หลังจากที่ตอนนี้นะฮะบาเซติกกำลังจะกลับมาแล้วหลังจากที่ต้องพักรักษาตัวตั้งแต่เดือนกันยายนโดยกองกลางรายนี้ลงสนามเพียงแค่2นัดในฤดูกาลนี้โดยลงสนามทั้ง2นัดภายในระยะเวลา1สัปดาห์แต่เจคอบยืนยันว่าบาเซติกไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วนะฮะกำลังจะพร้อมลงสนามเป็นตัวเลือกกับลิเวอร์พูล ผมไปนั่งทานข้าวที่สนามซ้อมและเห็นเขาซ้อมอยู่เจเก้นเขากล่าวผมนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วคิดว่าทำไมเขาไม่ได้ลงสนามเห็นได้ชัดเจนนะครับเขากำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่ยังไม่ได้ไฟเขียวให้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมอย่างเต็มที่แต่เขาใกล้มากแล้วไม่มีใครในทีมงานต้องการกีดกันเขาดังนั้นมันต้องมีเหตุผลบางอย่างเขาไม่มีอาการบาดเจ็บและไม่มีอาการเจ็บปวดแล้วนะครับทุกอย่างผ่านการตรวจสอบแล้วกระดูกของเขาแข็งแรงดี ก็บาเซติกจะได้กลับมาแต่ติโก้อาจจะปิดเทอมหมดสิทธิ์ลงเล่นในฤดูกาลนี้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับน่าสงสารจริงๆเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับข่าวนี้เศร้านิดนึงนะฮะข่าวด่วนเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลเปิดกว้างต่อการย้ายไปร่วมทีมเชลติกในช่วงซัมเมอร์แม้เขาจะได้รับโอกาสลงสนามที่มากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลของพวกเรา ติดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะฮะไม่สามารถลงสนามได้พลาดก่อนลงเล่นเกมในพรีเมียร์ลีก3นัดหลังสุดรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่พบกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่าเคลเลเฮอร์จะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเซฟลูกยิงสำคัญหลายต่อหลายครั้งจนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะชื่นชมฟอร์มการเล่นของเคลเลเฮอร์แต่อลิซงเบเกอร์ก็ยังคงเป็นตัวเลือก อันดับที่ 1 เมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บนะครับด้วยเหตุผลนี้แหละนะฮะตามการรายงาน ว่าเคลเลเฮอร์นักเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือคนนี้อาจพิจารณาอนาคตของตัวเองในตลาดการซื้อขายนักเตะ ที่จะเปิดทำการในช่วงซัมเมอร์ รายงานจากทีมทอล์กนะครับว่าเชลติกนั้นให้ความสนใจในตัวเคลเลเฮอร์เป็นอย่างมากและเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ ล่าสุดนั้นก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เคยยื่นมาแล้วนะฮะในราคา 15 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเขาในช่วงเดือนมกราคมแต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธโดยลิเวอร์พูลพิจารณาข้อเสนอที่มากกว่า 20 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ตอนนี้ค่าตัวน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ รายงานเพิ่มเติมนะครับ เคลเลเฮอร์นั้นเปิดกว้างแล้วต่อการย้ายไปร่วมทีมเชลติก ตามรายงานข่าวของดีนโจนนะครับนักข่าวจากโกเดคอมโดยการย้ายไปร่วมทีมเชลติกอาจจะเกิดขึ้นกับเคลเลเฮอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขายินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของสกอตแลนด์นะครับโดยเบื้องต้นมีการ ออกมาเปิดเผยว่าเคลเลเฮอร์นั้นเปิดกว้างต่อโอกาสการย้ายทีมไปร่วมทัพเชลติกแล้วและเงื่อนไขการย้ายทีมจะได้รับการพิจารณาอย่างละเอียดมากขึ้นอีกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านิวโจนกล่าวกับสปอร์ตสกีด้าและโกดคอมนะครับโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเชลติกก็บรรยายว่ามีโอกาสที่ดีเลยที่เชลติกจะหาข้อตกลงกันได้กับทางด้านของเคลเลเฮอร์ลงเล่นกับลิเวอร์พูลของพวกเราครั้งแรกในปี 2019 นะครับและลงสนามไปทั้งหมด 37 นัดเก็บคลีนชีตได้ 13 เกมนะฮะผู้รักษาประตูในวัย 25 ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะแต่คาดการณ์ว่าเชลติกน่าจะเป็นทีมเต็งที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีม เคลเลเฮอร์พร้อมแล้วล่ะครับสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ครั้งใหญ่ต่ออาชีพของเขานะครับและทุกอย่างก็บ่งบอกว่าเขาจะย้ายออกจากแอนฟิลด์ในช่วงปลายฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนเขานะครับเอามาเป็นมือสองนะครับ ก็แน่นอนนะฮะอาจจะสั่งลานะครับ เจอร์เก้นคล็อปก็ไปแล้วนะครับแล้วก็คว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้นะครับโอ้โหมันลงตัวจริงๆ ถ้าไปจริงๆก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เรามาปิดท้ายกันข่าวนี้กันหน่อยนะครับข่าวเศร้าอีกแล้ว ทอล์กสปอร์ตนะครับรายงานมาว่าผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป๊ปลินเดอร์กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ เป๊ปลินเดอร์นะครับ โค้ชชาวฮอลแลนด์ยืนยันว่าเขาเนี่ยจะออกจากแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปหากลินเดอร์ย้ายไปอาแจกเขาจะได้ร่วมงานกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทีมในศึกเอเลเดวิชีลีกฮอลแลนด์หลังจากที่ไปยกเลิกสัญญากับสโมสรอัลอิตติฟักทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเป๊ปลินเดอร์นะฮะในวัย 41 ปีย้ายมาจาก FC ปอร์โตในปี 2014 และกลายเป็นมือขวาของเจอร์เก้นคล็อป ลินเดอร์ถูกวางให้เป็นหัวหน้าโค้ชในอนาคต หากเขาออกจากลิเวอร์พูลหลังอยู่กับทีมมานานถึง 10 ปีพร้อมกับมีเหรียญแชมป์อย่างน้อยถึง 8 เหรียญติดตัวนะครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะฮะกำลังอยู่ในช่วงฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดอีกหนึ่งฤดูกาลในลีกฮอลแลนด์และยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นคนที่ 2 แล้วในฤดูกาลนี้ยักษ์ใหญ่แห่งอัมสเตอร์ดัมนะครับเริ่มต้นฤดูกาลภายใต้การนำทีมของมอริสสไตน์ ซึ่งอยู่ได้เพียงแค่เดือนตุลาคมหลังจากพาอาแจกคว้าสถิติสุดย่ำแย่โดยคว้า 5 แต้มจาก 7 เกมนะครับและคนที่มา รับงานต่อจากทางด้านของมอริสสไตน์ก็คือจอห์นฟาสคลิปนะฮะ ผู้ช่วยของเขา ก็พยุงสถานการณ์มาแต่ก็เซ็นสัญญากันเพียงแค่ชั่วคราวและตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากที่จะถูกปลดในช่วงซัมเมอร์ มีรายงานออกมานะครับว่าเป๊ปลินเดอร์จะตามเจนคอปออกจากลิเวอร์พูล หลังจบฤดูกาลนี้พร้อมกับผู้ช่วยคนอื่นอย่างปีเตอร์คลาเวียสและ วิเตอร์มาตอส รวมถึงโค้ชผู้รักษาประตูด้วยนะครับ เจคอบชี้แจงว่าเป๊ปลินเดอร์ต้องการก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับแต่ไม่ใช่สโมสรลิเวอร์พูลโดยเป๊ปลินเดอร์นั้นพร้อมแล้วพร้อมที่จะคุมทีมฟุตบอลและเขาก็อยากจะทำแบบนั้นเช่นกันซึ่งมันยอดเยี่ยมมากร่วมกับวิเตอร์มาตอสอันนี้เจนคอบชี้แจงนะครับถ้าคุณเปลี่ยนแปลงอย่างถูกต้องและพวกเขาก็พร้อมสำหรับอนาคตและผมก็ดีใจมากเกี่ยวกับเรื่องนั้นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาในสโมสรนี้อย่างแน่นอนก็คือเป๊ปลินเดอร์งานที่เขาทำนั้นมันยอดเยี่ยมดังแท้จริงแรงบันดาลใจที่เขามีให้กับผมนั้นมันยอดเยี่ยมแท้จริงความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นนั้นมันยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมอย่างมากยอดเยี่ยมทุกอย่างผมตั้งตารอคอยที่จะติดตามเส้นทางของเขาและสนับสนุนเขา นอกจากนี้แล้วนะครับ เขาก็ทำให้ผมนั้น เต็มที่ทุกอย่างนะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องนะฮะ แล้วก็ลินเดอร์ก็มีประสบการณ์ในการเป็นผู้จัดการทีม ของสโมสรมาแล้วนะครับโดย เคยคุม ทางด้านสโมสรในลีกฮอลแลนด์นะครับ แน่นอนนะครับตอนนี้รายงานจากทอสปอร์ตเป๊ปลินเดอร์กำลังเจรจากับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับมีโอกาสที่จะไปคุมอาแจกอัมสเตอร์ดัมในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็จะได้เป็นการร่วมงานกับทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเพราะว่า เขาออกมายืนยันว่าเขาจะไม่คุมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ จะย้ายออกกันค่อนข้างเยอะนะสำหรับหลังจบฤดูกาลนี้บอสของเราไปแน่ๆนะครับเดี๋ยวจะมีตามไปอีกเยอะแยะจริงๆนะครับสำหรับนักเตะและผู้ช่วยและทีมงานนะครับนี่ก็คือข่าวเศร้าแต่ยังไงปีนี้ขอให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสักปีให้แฟนบอลลิเวอร์พูลของพวกเราได้เสพความสุขกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ให้แฟนๆนี่ติดตามเอาไว้นะครับสำหรับข่าวลิเวอร์พูลอัปเดตจากทางต่างประเทศเลยนะครับผม แอดมินเม้งโชว์เนี่ย รวบรวมทีมงานนะครับมาในช่องวันนี้เพื่ออัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ แชมป์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ